ช่วงนี้ใครเลื่อนฟีดนะครับคงเห็นข่าวดีว่าในปี 2569 นี้นะครับต่ออายุใบขับขี่ไม่ต้องไปขนส่งต่อไปนะครับแค่ยื่นเอกสารทางออนไลน์แล้วก็รอรับบัตรที่บ้านได้เลยนะครับแต่พอไปโหลดแอปทำตามแล้วนะครับอ้าวเมนูยื่นมันอยู่ตรงไหนหากันไม่เจอใช่ไหมครับและผมก็ไปกางดูกฎหมายฉบับจริงแล้วนะครับนั่งอ่านบรรทัดต่อบรรทัดแล้วเนี่ย ผมไปเจอจุดสะดุดที่ไม่มีใครบอกคุณเลยนะครับนั่นก็คือในกฎหมายนั้นน่ะ เขียนว่ายกเว้นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายแต่ไม่ได้เขียนยกเว้นเรื่องการทดสอบสายตานะครับสรุปแล้วต่อใบขับขี่ออนไลน์จริงหรือเปล่าหรือสุดท้ายเรายังต้องถ่อไปขนส่งเนี่ยเพื่อรอคิวทดสอบสายตาอยู่อีกวันนี้นะครับผมจะมากางกฎหมายฉบับจริงเคลียร์ให้ทุกคนดูชัดๆเลยนะครับดูคลิปนี้จบหายงงแน่นอนครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับคงเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันใช่ไหมครับที่ว่าลองเข้าไปในแอปตามที่เขาบอกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ายื่นเอกสารตรงไหนปุ่มไหนนะครับผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะ เลยรีบไปค้นหากฎหมายฉบับจริงดูนะครับว่าในกฎหมายเนี่ยกำหนดยื่นในแอปหรือเว็บไซต์ไหนกันแน่นะครับแล้วก็เจอข้อมูลจริงๆนะครับเลยต้องรีบทำคลิปมาบอกเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะสับสนกันไปมากกว่านี้นะครับข้อมูลตามกฎหมายเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับผมต้องขอเล่าปูพื้นก่อนนะครับว่าตามปกติแล้วนะครับการต่ออายุใบอนุญาตขับรถของบ้านเรานะครับจะมีกฎหมายหลักควบคุมอยู่ฉบับหนึ่งนะครับนั่นก็คือกฎกระทรวงการขอและการออกใบอนุญาตขับรถและการต่ออายุใบอนุญาตขับรถพุทธศักราช 2563 นะครับซึ่งในข้อ 10 และข้อ 11 นะครับเป็นเงื่อนไขในการต่ออายุใบอนุญาตขับขี่แต่ละประเภทและขอให้สังเกตในวรรค 3 เพราะมันคือเงื่อนไขสำคัญในการต่ออายุใบอนุญาตขับขี่นะครับซึ่งในข้อ 10 และข้อ 11 วรรค 3 นะครับในกฎกระทรวงปี 63 เนี่ยเขากำหนดล็อกไว้เลยนะครับว่าผู้ที่มาขอต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับจะต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพของร่างกายตามที่กำหนดในข้อ 9 วงเล็บ 3 นะครับที่บอกว่าอย่างน้อยต้องทำการทดสอบปฏิกิริยา และสายตานะครับ นั่นทำให้ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าใครที่ต่ออายุใบอนุญาตขับขี่นะครับหลังจากอบรมออนไลน์เสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาจองคิวเพื่อที่จะไปขนส่งนะครับเพื่อยื่นเอกสารนะครับและเข้าเครื่องทดสอบพวกนี้แหละครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับมันอยู่ที่นี่ครับผมเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานะครับได้มีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ซึ่งมีใจความสำคัญดังต่อไปนี้นะครับผมต่ออายุใบขับขี่แบบออนไลน์นะครับเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องไปขนส่งเลยนะครับตามข้อ 6 ของกฎกระทรวงฉบับที่ 2 นี้นะครับได้มีการเพิ่มในข้อ 12 ของกฎกระทรวงปี 63 นะครับในวรรค 2 ว่าการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตขับรถให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับทำให้การต่ออายุใบขับขี่นะครับเราสามารถยื่นเอกสารและชำระเงินทางออนไลน์ได้แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสิทธิพิเศษในการต่ออายุใบขับขี่ออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้นะครับผมกฎหมายให้สิทธิเฉพาะกลุ่มคนที่อายุไม่ถึง 55 ปี และใบขับขี่ขาดไม่เกิน 1 ปีเท่านั้นนะครับ โดยเขาเนี่ยให้เหตุผลไว้ในหมายเหตุท้ายกฎกระทรวงว่า คนกลุ่มนี้สมรรถภาพของร่างกายยังแข็งแรง ถ้าไม่ได้มีการเจ็บป่วยร้ายแรงก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ส่งผลต่อการขับรถ ส่วนใครที่อายุเกิน 55 ปีนะครับ หรือปล่อยให้ใบขับขี่หมดอายุเกิน 1 ปีนะครับ ผมก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านยังต้องไปขนส่งนะครับ เพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพราะกฎหมายมองว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเรื่องร่างกายครับ ส่วนคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ต่อใบขับขี่ออนไลน์ได้อย่าเพิ่งรีบดีใจไปนะครับ อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ว่าผมเจอจุดสะดุดในกฎกระทรวงฉบับที่ 2 นี้นะครับ ซึ่งถ้าอ่านผ่านๆนะครับ จะเข้าใจผิดได้นะครับ ในกฎกระทรวงฉบับที่ 2 นะครับ ในข้อ 2 เนี่ยเขาได้กำหนดแก้ไขในข้อ 9 วงเล็บ 3 ของกฎกระทรวงปี 63 นะครับ จากอย่างน้อยต้องทำการทดสอบปฏิกิริยาและสายตา แก้ไขเป็นแบ่งการทดสอบสมรรถภาพร่างกายออกเป็น 2 ส่วนชัดเจนเลยนะครับ ก็คือกไก่ การทดสอบปฏิกิริยา ก็คืออย่างเช่นการเหยียบเบรกอะไรพวกนี้ครับ และขอไข่ การทดสอบสายตานะครับ เช่น ตาบอดสีทางกว้างทางลึกประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วพออ่านต่อไปในข้อ 3 และข้อ 4 นะครับ ของกฎกระทรวงฉบับที่ 2 เนี่ย ระบุว่าให้ยกเลิกความในวรรค 3 ของข้อ 10 และข้อ 11 แห่งกฎกระทรวงปี 63 และใช้ความต่อไปนี้แทน ให้ความในข้อ 9 มาใช้บังคับ เว้นแต่ข้อ 9 วงเล็บ 3 วงเล็บกไก่ เห็นไหมครับ ว่ากฎกระทรวงฉบับที่ 2 ปี 68 เนี่ย เขาบอกว่าให้ยกเว้นเฉพาะเรื่องกอไก่ ในการทดสอบเรื่องปฏิกิริยาเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้เขียนว่ายกเว้นขอไข่เรื่องสายตาด้วย แปลว่าตามตัวบทแล้วเนี่ย การทดสอบการเหยียบเบรกไม่ต้องทำการทดสอบแล้วแน่นอนนะครับ แต่การทดสอบสายตานะครับกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ในปี 68 เนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกให้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยังต้องทำอยู่ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ต้องรอดูประกาศของทางการว่าจะให้เราทำยังไงนะครับ และสุดท้ายนะครับสิทธิ์ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งในกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ปี 68 ในข้อ 1 นะครับ ระบุว่าให้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้น 180 วัน นับจากวันประกาศ ซึ่งถ้าดูวันเวลาที่มันประกาศแล้วเนี่ยจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้จริง ๆ ก็คือวันที่ 4 มีนาคม 2569 เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ระบบยังไม่เปิดนะครับใจเย็นๆก่อนนะครับผม ทีนี้เมื่อถึงคำถามที่ทุกคนคาใจนะครับว่ายื่นที่ไหนนะครับ รับบัตรยังไงนะครับ ปกตินะครับ ทุกคนที่จะต่ออายุขับขี่เนี่ยต้องมีการอบรมทางออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บ DLT e-Learning นะครับ และนำผลการอบรมมาจองคิวผ่าน DLT Smart Queue นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอปหรือเว็บนะครับ และเมื่อถึงวันนัดนะครับ ก็ต้องไปขนส่งเพื่อยื่นเอกสารทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็รอคิวทำตามขั้นตอน โดยเฉพาะการทดสอบร่างกายนี่แหละครับ แต่ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ปี 68 นะครับ ระบุเพียงว่า ให้ยื่นเอกสารผ่านวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าให้ยื่นเอกสารทางไหนทางแอปไหนนะครับ ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่กฎกระทรวงบังคับใช้แล้วเนี่ย คือตั้งแต่หรือก่อนวันที่ 4 มีนาคม 2569 นะครับ ทางกระทรวงคมนาคมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ น่าจะออกประกาศช่องทางในการยื่นเอกสารเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปหรือเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็ยังไม่รู้ได้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะต้องส่งไฟล์ใบรับรองแพทย์และเอกสารทั้งหมดเนี่ยผ่านมือถือหรือผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องไปยื่นกระดาษหรือเอกสารที่ขนส่งอีกต่อไปนะครับ และอย่าลืมนะครับมีการทดสอบสายตาด้วยตรงนี้เดี๋ยวจะรอประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วการรับใบขับขี่ใหม่ล่ะ จะทำยังไงนะครับ อันนี้นะครับต้องบอกตามตรงว่าเมื่อผมไปเปิดดูกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ปี 68 แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุวิธีการรับบัตรไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ตราบใดนะครับที่เรายังต้องใช้บัตรพลาสติกที่มีรูปถ่ายอยู่นะครับ ในการยืนยันตัวตนเนี่ยมันอาจจะมี 2 แนวทางได้นะครับที่เป็นไปได้นะ แนวทางที่1นะครับอาจจะต้องไปขนส่งเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะเป็นแบบ fast track คือเรายังต้องเดินทางไปขนส่งนะครับ แต่ความต่างก็คือเราไม่ต้องไปนั่งรอคิว ทดสอบสมรรถภาพร่างกายอีกแล้วนะครับ เราอาจจะเหลือแค่ทดสอบสายตาตามที่กฎกระทรวงฉบับที่ 2 กำหนดไว้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับ ว่ายังไม่ได้ยกเว้นนะครับ พอทดสอบสายตาเสร็จเนี่ยก็เดินตัวปิวนะครับ ไปรอคิวถ่ายภาพ เรารับบัตรได้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าลดเวลาไปเยอะมากเลยนะครับ หรือแนวทางที่2นะครับยื่นรูปถ่ายแบบออนไลน์นะครับ พร้อมเอกสารได้เลย แล้วก็รอรับบัตรทางไปรษณีย์นะครับ เพราะในเมื่อกฎกระทรวงฉบับที่ 2 ปี 68 นะครับ ได้แก้ไขข้อ 12 ของกฎกระทรวงปี 63 นะครับว่าการยื่นคำขอต่อใบอนุญาตขับรถ ให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็หมายถึงต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2565 นะครับ ที่เปิดช่องยื่นเอกสารต่างๆเนี่ยเป็นไฟล์เอกสารได้ ดังนั้นก็น่าจะรวมถึงให้เราส่งไฟล์ภาพได้เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็อาจจะประกาศให้เราแนบไฟล์รูปถ่ายไปพร้อมเอกสารได้เลย โดยอาจจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้อง ถ้ารูปภาพเราถูกต้องนะครับ ไม่ผิดระเบียบเขาก็น่าจะส่งบัตรทางไปรษณีย์มาให้เราเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะออกหน้าไหนนะครับ คนที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือพวกเรานะครับ เพราะว่าจะลดขั้นตอนยุ่งยากไปได้แน่นอนครับผม และเพื่อนๆคงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมเนี่ยเพิ่งจะออกกฎหมายฉบับนี้มานะครับ ปล่อยให้เสียเวลาไปยื่นขนส่งตั้งหลายปีนะครับ เพราะว่าทางพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2565 นะครับ ที่ประกาศมาให้ใช้บังคับตั้งแต่มกราคม 66 เนี่ยมาบังคับไว้ครับว่าในมาตรา 7 วรรค 1 นะครับ ประชาชนผู้ขออนุญาตจะเลือกยื่นคำขออนุญาต รวมถึงนำส่งเอกสารหลักฐานต่างๆ ต่อผู้อนุญาต โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์ก็ได้ และให้ถือว่าการยื่นคำขออนุญาตนั้น เป็นการชอบด้วยกฎหมายแล้ว และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องจะปฏิเสธไม่รับการขออนุญาตนั้นเพียงเพราะเหตุที่ผู้ขออนุญาตได้ยื่นโดยวิธีการทางออนไลน์ไม่ได้ ประกอบกับในมาตรา 15 วรรค 1นะครับ ยืนยันว่าในการยื่นเอกสารโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ให้ถือว่าเป็นการชอบด้วยกฎหมาย และใช้เป็นหลักฐานได้ตามกฎหมาย ดังนั้นกฎกระทรวงคมนาคมก็เลยต้องแก้กฎกระทรวงเป็นฉบับที่ 2 ในปี 68 นี้ออกมารองรับ ให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่ากฎหมายดิจิทัลเนี่ยกำลังเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆนะครับ แล้วก็ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการยื่นต่ออายุใบอนุญาตขับขี่ทางออนไลน์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2569 เป็นต้นไปนะครับ และถ้าหากมีประกาศช่องทางในการยื่นมาแล้วนะครับ ผมจะรีบลงคลิปมาบอกเพื่อนๆทันทีเลยนะครับ ผมขอถามคำถามทิ้งท้ายนะครับว่า ในเมื่อเรายื่นออนไลน์ได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ารูปถ่ายบนใบขับขี่นะครับ ควรจะเป็นแบบไหนดีนะครับ ระหว่าง A แนบไฟล์รูปไปพร้อมกับเอกสารเลย หรือ B ไปถ่ายใหม่ที่ขนส่งเพื่อความชัวร์นะครับ รูปจะได้เป็นปัจจุบันนะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าอยู่ทีม A หรือทีม B นะครับ อยากรู้เพื่อนๆคิดยังไงกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับขอเลือก A แนบไฟล์แน่นอนครับผม เพราะสะดวกกว่าเยอะเลย หากเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากแชร์ไปให้คนที่ท่านรักได้รู้ก่อนใครเลยนะครับ และถ้าชอบข้อมูลกฎหมายลึกๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ